บอกเลยว่าหนึ่งศูนย์ผสมกับสีไหนก็จึ้ง โอ้ สวยอะ มาค่ะก่อนออกจากบ้านก่อนอื่นใดเราก็ต้องทาลงทาลิปสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าโดนทักบ่อยมากว่าเป็นอะไรอะ ป่วยหรือเปล่าทำไมหน้าดูซีดๆ แค่ลืมทาลิปปะ เออ แค่ลืมทาลิป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องทาลิปก่อนออกจากบ้านเพราะโดนทักแรงมาก มาเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้มากับลิปควีซนะคะ จะใช้เป็นเบอร์หนึ่งศูนย์เพื่อกลบสีปาก อันนี้จะเป็นสีนูดค่ะ เพื่อกลบสีปาก บางทีเราปากคล้ำใช่ไหม แล้วก็ทาเจ้าตัวนี้กลบสีปาก แล้วก็ผสมกับสีอื่นแล้วจึ้งมาก วันนี้จะใช้เป็นเบอร์หนึ่งสี่ จะเป็นนูดส้มแบบอิดๆอ่ะ เขาเรียกว่าสีอะไรนะ นูดส้มแบบ ส้มอิด เออ อันนี้จะเป็นสีส้มอิด ว้าว อันนี้เบอร์หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะคะ เป็นสีส้มอิด เราจะมาทาผสมกันแบบเก๋ๆกูดๆ บอกเลยว่าหนึ่งศูนย์ผสมกับสีไหนก็จึ้ง ใครที่ปากคล้ำ ทาไอ้เจ้าตัวนี้กลบไปก่อน สีส้มอิด อ่ะ นี่ นี่ อึ๊ก ทาไปเลย ไม่ต้องเม้มปากนะคะ รอให้น้องเซ็ตตัว น้องจะเซ็ตตัวไปเอง อือหือ แต่งหน้าไม่เป็นลิปนี้ใครก็ทาได้ แต่งหน้าไม่เป็นก็ทาได้นะคะ น้องทาง่ายมาก เกลี่ยง่าย เม็ดสีชัด เห็นปะ กบสีปาก อย่างนี้เลย มันก็จะเป็นออกสายฝอหน่อย แต่ฉันไม่ฝอไง <laughs> ส่วนอันนี้จะเป็นสี ส้มอิด เดี๋ยวจะถูที่แขนให้ดูว่าเป็นสียังไง เป็นโรคจิตนะ ไม่กล้าทาลิปเยอะ กลัวลิปหมด อุ้ยทาน้อยไปว่ะ โอ้โห แค่นี้ก็สวยแล้ว ทาน้อยไป <laughs> เออ เอาปาดไปเลย มา โอ้ สวยอ่ะ อันนี้จะเป็นส้มอิดนะคะ เบอร์ หนึ่งสี่ เขามีให้เลือกตั้งสิบห้าสีนะ เขามีให้เลือกตั้งสิบห้าสี ผสมกันสนุกเลยอะ บอกเลย ทายังไงก็ไม่เบื่อ ทาไม่มีเบื่อแน่นอน เจ็ดวันเจ็ดสีไปเลยค่ะ จะรอดไหมเนาะ ส้มอิด จะรอดไหมเนาะ ส้มอิด หมายถึงหน้าอีฉันอะ จะรอดไหม นี่เป็นยังไง โอ้โห สีนี่เลิศนะเนี่ยอะดี ได้อะ ขอยืนยันคำเดิมว่าหนึ่งศูนย์ผสมกับสีไหนก็สวย จริง ลองไปทำกันดูนะคะ อันนี้คือลิปควีซค่ะ ไปจริงๆละ ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวโดนผู้ชายด่าหัวเอา แค่มาเติมลิปทำไมมาเติมนานจัง